สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับสิ่งที่ผมไปเจอมาในเกม Car Parking ก็คือ การทะเลาะวิวาทนั่นแหละครับ ก็ คือมันมีคน ที่แบบว่า เล่นเกมแล้วโกงกัน นะครับ งั้น ถ้าคนที่เล่นเกม Car Parking ภาคหนึ่ง ผ่านมาเห็นคลิปนี้ผมอยากจะถามว่า ถ้าเป็นชีวิตจริงของคุณน่ะ สมมติว่าคุณซื้อ รถมาคันหนึ่งเป็น อาจจะเป็นรถเก๋งรถกระบะก็ได้ นะครับ ถามว่าคุณซื้อมาใหม่ๆเนี่ย คุณวิ่งเร็วขนาดนั้นได้ไหมเหมือนวิ่งเหมือนในเกม Car Parking ได้ไหม แน่นอนครับมันทำไม่ได้ นะครับ อ่ะ ผมจะบอกตรงนี้เลยว่า ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงอ่ะ สมมติว่าคุณเหยียบ120เนี่ย คุณกล้าหักลงข้างทางไหม แน่นอนว่าคุณไม่กล้าผมเองก็ไม่กล้าเพราะอะไร เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า เหยียบ120ความเร็วขนาดนั้น หักไปตายทั้งคันบอกให้รู้ และคือแค่หักนิดเดียวรถมันก็เหวี่ยงแล้ว ถ้าหักแรงๆนะ คือรถก็เหวี่ยงแล้ว นะครับ ถ้าคุณดึงกลับมาทัน ก็ถือว่าคุณโชคดี แต่ คนเรามันไม่ได้โชคดีตลอดไงครับ คุณยิ่งทำอ่ะแล้วถ้าสมมติว่า รถมันเกิดอาการ โอเวอร์เลย์ หมายถึงว่า รถเกิดอาการโอเวอร์เลย์จน เอาง่ายๆรถเกิดอาการสไลด์รถเกิดอาการสไลด์ และคุณคุมรถไม่อยู่เอารถไม่อยู่ สุดท้ายรถเกิดอุบัติเหตุ หรือไปชนเพื่อนร่วมทาง ถามว่า คุณจะรับผิดชอบตรงนั้นไหวไหม ถ้าวันหนึ่งคุณขับรถไป แล้ว เกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะลงข้างทางหรือว่า ชนกับเพื่อนร่วมทาง ถามว่าถ้าชนข้างทาง ถ้าลงข้างทาง ความเร็ว120ทีเดียวตายทั้งคัน แต่ ถ้าในกรณีที่คุณเบรกไม่อยู่ แล้วชนกับรถคันด้านหน้า สมมติว่ารถคันด้านหน้าเบรกกระทันหัน คุณขับจี้ตูด นะคุณขับจี้ตูดและรถคันหน้าเบรกกระทันหัน คุณเบรกไม่อยู่ และคุณชนเขาปึ้ง แล้วไงต่อ คุณก็ต้องเรียกประกันมาอะไรมาใช่ไหม ในเกมก็เหมือนกัน คุณขนาดในเกมคุณยังโกงเขาได้เลยแล้ว ชีวิตจริงคุณจะไม่โกงเขาเหรอ ผมพูดถูกไหมล่ะ ในเกมคุณด่ากันจะเป็นจะตาย ด่ากันไม่เถอะเหี้ยด่ากันจะเป็นจะตาย ถามว่าชีวิตจริงมึงกล้าเขาไหม มึงก็ไม่กล้ามึงก็เก่งแค่ในเกม ถ้าสมมติมึงมาบ้านกูนะแล้วกลัวตำรวจมามึงกล้าไปไหมล่ะมึงก็ไม่กล้า มึงก็เก่งแค่ในเกมชีวิตจริงกูรู้ว่ามึงไม่กล้าหรอก ทำไมกูจะไม่รู้ล่ะถูกปะล่ะ มึงก็เก่งอะแค่ในเกมมึงกล้าเก่งชีวิตจริงกันไหมล่ะ ถ้ามึงกล้ามาเก่งอะกู นะครับ มึงไม่เก่งอะกูนี่ ถ้ามึงแน่จริงมึงมาเก่งอะกูนี่ ไอ้พวกในเกมคาร์พาร์กิ้งทั้งหลายที่มึงปากดีกันด่าจะเป็นจะตายห่า ฮะ มาบ้านกูนี่
เฮ้ย เดี๋ยวให้เขามาเราบางทีเราไปเทิด
เดี๋ยวกูจะทำให้มึงได้รู้ ว่าคนจริงเขาทำกันยังไง กูจะทำให้มึงได้เห็น ว่าคนจริงอ่ะ เขาไม่พูดเยอะ เขาไม่พูดเยอะเหมือนพวกมึงหรอก คนจริงเขา ทำกันยังไงเดี๋ยวกูจะแสดงพวกมึงเห็น ใครที่มึงเก่งในเกมอ่ะมึงมาบ้านกูนี่ เดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงได้เห็นว่า คนจริงอ่ะ เขาไม่พูดเยอะกันหรอกเว้ย เขาไม่เก่งกันแค่ในเกมหรอกเว้ย จะบอกให้รู้ โอเค ผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ให้แม่ดูอะไรน่ะ ให้แม่
ให้ดูอะไรอะแม่
ไม่ดูว่านายเขาส่งอะไรมาให้ข่าวเขาว่าเมื่อวานเขาคุยอะไร
ยังไม่ลงไลฟ์เลย
ลงยัง
อันเนี้ยมึงดูดิอะกูไลฟ์อยู่นะอะ อันเนี้ยกูลงไลฟ์ยังเนี่ยอะ ขอลง YouTube